ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลเจมี่ วาร์ดี้นะครับ เจมี่ ริชาร์ด วาร์ดี้ เกิด 11 มกราคม พ.ศ. 1987 เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวอังกฤษ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าให้กับเลสเตอร์ซิตี้ นอกจากนี้สามารถเล่นในตำแหน่งปีกได้อีกด้วย โดยเลสเตอร์ซิตี้ซื้อตัววาร์ดี้มาจาก ฟลีตวูดทาวน์ซึ่งเป็นสโมสรสมัครเล่นในระดับนอกลีกของอังกฤษ ชื่อเต็ม เจมี่ ริชาร์ด วาร์ดี้ ชื่อเกิด เจมี่ ริชาร์ด กิล วันเกิด 11 มกราคม พ.ศ. 1987 37 ปี สถานที่เกิดเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ส่วนสูง 179 เซนติเมตร ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า สโมสรปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้ หมายเลข 9 วาร์ดี้เกิดที่เมืองเชฟฟิลด์ในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะทางเศรษฐกิจดีนัก พ่อเป็นพนักงานคุมรถเครนตามสถานที่ก่อสร้าง แม่เป็นพนักงานลูกจ้างในสำนักงานทนายความ ทั้งคู่ไม่มีเงินส่งเสียให้เรียนจบปริญญาตรีด้วยซ้ำ วาร์ดี้จึงต้องดิ้นรนตั้งแต่เล็กด้วยการเป็นพนักงานในโรงงานทำขาเทียม ซึ่งต้องเผชิญกับสารเคมีอันตรายตั้งแต่ยังเด็กก่อนที่เมื่อเติบโตเข้าช่วงวัยรุ่น จะหันไปเล่นฟุตบอลกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ในชุดเยาวชน และได้ขยับขึ้นเรื่อยๆ จนที่สุดในปีค.ศ. 2007 ได้รับค่าตัว 30 ปอนด์ ประมาณ 1,618 บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งไม่พอเลี้ยงตัวเองจึงต้องกลับไปรับทำงานในโรงงานผลิตขาเทียมอีกครั้ง ควบคู่ไปด้วย ก่อนที่จะได้เล่นให้กับฟลีตวูดทาวน์และย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในที่สุด ด้วยค่าตัวถึง 1 ล้านปอนด์ ประมาณ 53 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นสถิติการซื้อตัวผู้เล่นจากนอกลีก ลีกนอกระบบที่ค่าตัวแพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ ในฤดูกาล 2015-16 ถือเป็นฤดูกาลที่วาร์ดี้แจ้งเกิดอย่างแท้จริง เมื่อนำเป็นดาวซัลโวและในนัดที่ 13 ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์ค ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 0-3 วาร์ดี้ยิงประตูได้ในนาทีที่ 45 ของครึ่งเวลาแรก ทำให้ทำสถิติยิงประตูติดต่อกันในลีกเป็นนัดที่ 10 เทียบเท่ารุด ฟานนิสเตลรอย อดีตกองหน้าตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้ในปีค.ศ. 2003 แต่ของฟานนิสเตลรอยเป็นการยิงติดต่อกัน 2 ฤดูกาล ขณะที่ของวาร์ดี้เป็นการทำสถิติเพียงฤดูกาลเดียว และผลการแข่งขันนัดนี้ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ขึ้นเป็นทีมนำในตารางคะแนนอีกด้วย และยิงได้ต่อเนื่องเป็นนัดที่ 11 ในนัดต่อมาที่เลสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมที่เสมอกันไป 1-1 โดยวาร์ดี้ ยิงได้ในนาทีที่ 23 นับเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีก และมาหยุดการทำประตูในนัดที่ 15 ที่เลสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายบุกไปเยือนสวอนซีซิตี้ที่สนามลิเบอร์ตี้สเตเดียม ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะไปถึง 0-3 ประตูก็ตามและทำให้ทีม ขึ้นสู่อันดับหนึ่งในตารางคะแนน ซึ่งแม้ผู้ทำประตูได้ในนัดนี้ไม่ใช่วาร์ดี้แต่เป็นริยาด มาเรซ ซึ่งทำแฮตทริกได้แต่วาร์ดี้ก็ส่วนในประตูที่ 3 เมื่อเป็นผู้จ่ายลูกให้ และในฤดูกาล 2019-20 ถือเป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวกำลังเข้าฟอร์มเมื่อในฤดูกาล 2015-16 อีกครั้ง ณ ตอนนี้ยิงไปแล้ว 17 ประตูจาก 18 นัดในเกมลีก ก็ขอจบคลิปประวัตินักฟุตบอลเจมี วาร์ดี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ